ผู้มีพระคุณของยูจิกลับมาแล้วครับผมเป็นการกลับมาอย่างน่าเซอร์ไพรส์ครับแต่ในขณะเดียวกันยูจิสูญเสียอีกแล้วในตอนนี้ครับคนในครอบครัวของยูจิต้องจากลากันอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้สุคุนะใช้พลังเทคนิคขั้นสูงสุดของเขาครับเป็นวิชาที่สุคุนะนั้นไม่ได้เอามาใช้กับโกโจครับวิชานี้โคตรจะโหดเลยครับสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA Channel ครับคลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดตแบบเร่งด่วนครับสำหรับมังงะมหาเวทผนึกมารตอนที่ สองร้อยห้าสิบเก้า ครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้าสู่เรื่องราวของเราในตอนนี้กันเลยดีกว่าครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ด้วยการย้อนอดีตอีกแล้วจ้าเป็นการพูดคุยกันระหว่างยูจิโจโซแล้วก็คาโมะโนริโทชินั่นเองครับโดยยูจิก็มีการขอให้โจโซเนี่ยสอนใช้อาคมควบคุมเลือดหน่อยครับแต่โจโซเองเนี่ยก็ไม่ใช่ครูที่ดีอะไรสักเท่าไหร่ครับเหมือนกับว่าสอนไม่เก่งอะไรประมาณนั้นครับซึ่งกลายเป็นว่าคนที่สอนแล้วก็ให้คำแนะนำที่ดีกับยูจิได้เนี่ยก็จะเป็นทางด้านคาโมโนริโทชินั่นเองครับโนริโทชิก็อธิบายครับว่าไอ้เจ้าอาคมเนี่ยมันทำงานยังไงอะไรแบบนี้ครับโจโซด้วยการที่เป็นพี่ชายที่แสนดีครับก็เรียกว่าพยายามที่จะทำตัวเองให้เป็นประโยชน์กับน้องชายนะครับโจโซก็บอกว่าถ้างั้นเอางี้เวลาเออเดี๋ยวฉันเนี่ยจะสอนวิธีการใช้ท่าโจมตีซูเปอร์โนวาแทนเอาไหมล่ะแต่โจโซก็โดนโนริโทชิบ่นๆไปนะครับว่าควรที่จะสอนให้ยูจิเนี่ยรู้จักวิธีในการควบคุมเลือดจะดีกว่าครับเพราะมันจะทำให้ตัวยูจิเนี่ยสามารถห้ามเลือดตัวเองได้หรือว่าสามารถเย็บแผลตัวเองได้ครับซึ่งก็กลายว่าอ่ะโจโซก็มีท่าทีแบบเสียใจมีท่าทีแบบนอยๆนะผมที่โจโซเนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์กับยูจิได้สักเท่าไหร่ไม่สามารถที่จะสอนยูจิได้ครับและตอนนี้ก็ยังมีการเปิดเผยอีกด้วยนะครับว่าอีกคนนึงที่ยูจิได้ทำการสลับจิตกันเนี่ยก็คือทางด้านยูตะนั่นเองครับและเหตุการณ์ก็กลับมาที่ปัจจุบันครับที่ตอนนี้เนี่ยสุคุนะนั้นเตรียมที่จะใช้วิชาไฟของเขานั้นในการโจมตีใส่คู่ต่อสู้ครับซึ่งตอนนี้ครับอุราเมะมีบทแล้วจ้าบทห่างหายไปตั้งนานครับก็เหมือนว่าทั้งอุราเมะแล้วก็ฮาคาริเนี่ยยังต่อสู้กันไม่รู้ผลนะครับโดยตอนนี้อุราเมะก็บอกครับว่ามันเป็นชัยชนะของพวกเขาครับซึ่งในตอนที่สุคุนะใช้ท่าไฟกำลังจะโจมตีใส่ยูจิเนี่ยก็มีการบอกครับว่าความร้อนของท่านี้นั้นส่งผลให้เกิดการบีบอัดและการกดดันต่อสิ่งมีชีวิตภายในอาณาเขตและนี่ก็คือเทคนิคขั้นสูงสุดของเรียวเมนสุคุนะที่สามารถสังหารมโหฬากาได้ในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียวครับและบอกเลยครับว่าท่าโจมตีนี้คือแม่งแรงมากครับผมเพราะว่าแรงระเบิดได้แม่งกับโอ้โหยังกับอุกกาบาตพุ่งชนพื้นที่บริเวณนั้นยังไงอย่างนั้นเลยครับ มันดูแล้วแบบโอ้ทั้งรุนแรงนะครับทั้งโหดทั้งมีรัศมีที่กว้างมากครับผมพลังทำลายล้างคือโคตรจะสูงครับมีคำอธิบายเสริมครับว่าในตอนที่สุคุนะต่อสู้กับโกโจสุคุนะเนี่ยต้องทำการเปลี่ยนข้อมูลจำเพาะของอาณาเขตของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับมันจะทำให้ระยะหวังผลของการโจมตีของสุคุนะเนี่ยแคบลงนั่นเองครับมันเลยกลายว่าในตอนที่สุคุนะต่อสู้กับโกโจเนี่ยตัวสุคุนะเนี่ยจึงยังไม่สามารถใช้วิชาไฟในลักษณะนี้ได้ครับและนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ตัวสุคุนะเนี่ยต้องทำการผนึกวิชาไฟของตัวเองไว้ก่อนในระหว่างที่สุคุนะต่อสู้กับโกโจนั่นเองครับและแล้วครับวิชาไฟ ของซูนะที่ปล่อยออกมาเพื่อที่จะสังหารยูจินั้นก็มีทางด้านโจโซมาพยายามที่จะปกป้องยูจิครับโดยก็เป็นการเสียสละชีวิตของโจโซเลยครับผมโอ้เป็นหนึ่งในผู้มีพระคุณของยูจิเป็นพี่ชายของยูจิครับโดยตัวโจโซเนี่ยเหมือนกับว่าสร้างเลือดมาหุ้มร่างกายตัวเองเหมือนกับเป็น barrier เลือดอะไรประมาณนั้นครับซึ่งสุดท้ายแล้วโจโซเองก็ตายในเหตุการณ์ครั้งนี้ครับโดยโจโซก็มีการกล่าวขอโทษยูจินะครับว่าเออขอโทษด้วยนะน้องชายนะที่ตัวฉันเองเนี่ยไม่ได้ทำตัวให้เป็นประโยชน์อะไรมากมายในการฝึกฝนของนายนะโจโซบอกครับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรตามสัญชาตญาณนะครับผมมันก็เลยเหมือนกับว่าเออพอร่างกายขยับไปเองทำตามสัญชาตญาณไปเองเนี่ยมันก็เลยไม่สามารถที่จะเอาสิ่งที่ตัวเองทำตามสัญชาตญาณเนี่ย มาถ่ายทอดมาสอนคนอื่นได้อย่างดีสักเท่าไหร่นะตอนนี้เป็นการพูดคุยกันในจินตนาการครับระหว่างยูจิและโจโซครับโดยโจโซก็มีการกล่าวชมยูจินะครับว่ายูจิเนี่ยสามารถเรียนรู้อาคมย้อนกลับได้เร็วกว่าโจโซซะอีกครับซึ่งยูจิก็บอกครับว่าเพราะว่าซูนะเนี่ยเคยใช้ร่างกายยูจินั่นแหละทำให้ยูจิเนี่ยเรียนรู้เรื่องพวกนี้ได้เร็วนะครับแต่โจโซบอกว่าอ้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าไปคิดมากนะยังไงแล้วเนี่ยน้องชายคนเล็กเนี่ยมันก็ต้องเหนือกว่าพี่ชายอยู่แล้วล่ะนะตอนนี้ก็เหมือนกับว่าซึ้งๆนะครับผมที่สองพี่น้องพูดคุยกันครับยูจิพยายามจะบอกโจโซนะครับว่าโจโซอย่าหายไปไหนนะอะไรประมาณนั้นครับซึ่งนั่นแหละครับผมถึงยูจิจะบอกยังไงแต่มันมันไม่ทันแล้วนะผมโจโซโดนกันไปสักขนาดนั้นแล้วนะโจโซมีการกล่าวขอโทษยูคิด้วยครับเออยูคิก็เป็นระดับพิเศษนะผมที่โจโซเคยมีความสนิทสนมประมาณนึงก่อนหน้านี้ครับคือต้องบอกว่าโจโซการที่รอดมาได้ถึงทุกวันนี้เนี่ยส่วนหนึ่งนะผมก็เป็นการที่ยูคิเนี่ยทำให้โจโซรอดมาถึงจุดนี้ได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นการที่โจโซกำลังจะตายกำลังจะเสียชีวิตเนี่ยเขาก็เลยมีความรู้สึกแบบอยากจะขอโทษยูคินะครับที่โจโซเองเนี่ยไม่สามารถที่จะมีชีวิตเคียงคู่กับน้องชายของเขาไปได้จนตลอดรอดฝั่งอะนะโจโซบอกต่อไปครับว่าเขาเนี่ยขอโทษยูจิครับเขาคงต้องทิ้งให้ยูจิอยู่ตามลำพังอีกครั้งหนึ่งซะแล้วครับแต่ยูจิก็บอกครับว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอกนะตัวโจโซเนี่ยเคยอยู่เคียงข้างยูจิกันมาตลอดเลยนะก่อนหน้านี้นะยูจิบอกว่าโจโซเนี่ยอยู่เคียงข้างยูจิเสมอเลยแม้แต่ในช่วงเวลาที่ยากลำบากที่สุดแค่นี้เนี่ยมันก็เพียงพอแล้วละเท่านั้นยังไม่พอครับยังมีการขยี้เรื่องความโศกเศร้าครับมันเหมือนกับเป็นการพูดคุยกันระหว่างพี่น้องครับในตอนที่ทั้งโจโซ ทั้งเอโซแล้วก็เคจิสึเนี่ยยังเป็นวัตถุต้องสาปแล้วก็อยู่ในขวดใสๆอยู่นะครับโดยคนพวกนี้เนี่ยก็มีการพูดคุยกันในขณะที่ยังอยู่ในขวดนั่นแหละครับน้องของโจโซก็บอกว่าโอ้ยพี่ฉันหนาวเหลือเกินฉันหนาวเหลือเกินนะโจโซบอกว่าไม่เป็นไรไอ้น้องชายเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันก็แล้วกันนะถ้าเราพูดคุยกันเนี่ยเดี๋ยวเราก็ลืมความหนาวเย็นเองนั่นแหละนะซึ่งจะบอกว่าไอ้คนพวกนี้เนี่ยก็อยู่ในสภาพของวัตถุต้องสาปกันมากว่าหนึ่งร้อยห้าสิบปีใช่ไหมครับผม มันก็เหมือนกับว่าโจโซเนี่ยเป็นคนที่แบบรักแล้วก็ผูกพันเหล่าน้องๆอย่างมากครับผมโอ้ฉากนี้ได้แม่งแบบซึ้งขยี้ใจมากนะกลับมาสู่ความเป็นจริงอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้โจโซจากไปแล้วครับผมพร้อมกับคำพูดสุดท้ายครับที่โจโซมีการกล่าวขอบคุณยูจิออกมานะครับขอบคุณยูจิที่ยูจิเนี่ยเป็นน้องชายของโจโซนะส่วนยูจิเองก็มีการกล่าวอำลาโจโซอะไรกันไปครับยูจิก็มีการบอกว่าขอบคุณพี่ใหญ่นั่นเองครับตอนนี้ยูจิบอกเลยครับว่าช็อกครับผมเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่หลวงอีกครั้งหนึ่งของยูจิครับโอ้โหคนรอบตัวคนใกล้ตัวของยูจิเนี่ย ทยอยตายกันไปเรื่อยๆนะตอนนี้ยูจิเนี่ยก็คือยืนเคว้งคว้างอยู่คนเดียวครับผมโดยมีเปลวไฟที่ลุกไหม้ลายล้อมยูจิครับสภาพยูจิตอนนี้แบบน่าสงสารมากครับตอนนี้มีคำบรรยายครับว่ายูจิเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเองว่าเขาเนี่ยเป็นเพียงฟันเฟืองไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็ตั้งใจที่จะทำหน้าที่ของเขาให้สำเร็จแต่เมื่อความร้อนจากโลกที่แผดเผาเริ่มเข้ามาขวางทางยูจินั้นมันก็ได้ทำการสั่นคลอนรากฐานความมุ่งมั่นของยูจิไปซะแล้วตอนนี้เป็นสถานการณ์ที่มีความกดดันแล้วก็มีความสิ้นหวังในเวลาเดียวกันครับเพราะว่าราชาคำสาปอย่างสุคุนะนั้นกำลังค่อยๆเดินมาหายูจิเรื่อยๆครับซึ่งยูจิเองก็แบบว่าแบบยืนนิ่งๆยังทำอะไรไม่ถูกเลยครับผมแต่ในวินาทีนั้นเองครับประกายแสงแห่งความหวังก็ปรากฏขึ้นมาพร้อมๆกันครับผมมีตัวละครใหม่เข้าสู่สนามรบครับซึ่งเขาคนนี้ไม่ใช่ใครที่ไหนครับผมโทโดนั่นเองครับแหมก็บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหลังจากภาคชิวย่าเดี๋ยวบทห่างหายไปนานครับแต่ตอนนี้โทโดกลับมาแล้วครับแต่เราจะเห็นว่ามือข้างหนึ่งของโทโดที่เสียไปในภาคชิบูย่าครับมันมีผ้าพันแผลเนี่ยพันมือของโทโดอยู่นั่นเองครับโทโดมาช่วย My Brother ของเขาแล้วครับผมต้องบอกว่าตัวโทโดเองก็เป็นหนึ่งในผู้มีพระคุณของยูจิเหมือนกันนะคอยอยู่เคียงข้างยูจิคอยช่วยเหลือยูจิคอยให้คำแนะนำสั่งสอนยูจิมามากมายพอสมควรเหมือนกันครับก่อนหน้านี้ครับพอโทโดปรากฏตัวขึ้นมาตอนนี้ก็มีการย้อนอดีตของโทโดครับเป็นการที่โทโดพูดคุยปรึกษากับเมเมครับก็มีการวางแผนกันนะครับว่าอาถ้าสุคุนะมีการใช้อาณาเขตการอาณาเขตเนี่ยจะช่วยเหลือคนที่อยู่ภายในอาณาเขตของสุคุนะยังไงครับก็มีการวางแผนกันไว้ครับว่าจะใช้อาคมของโทโดรวมถึงอีกาของเมเมนี่แหละครับพาผู้คนที่อยู่ในอาณาเขตนั้นออกมาจากอาณาเขตของสุคุนะได้เลยครับจากคำอธิบายเนี่ยก็คงจะสลับตำแหน่งระหว่างอีกากับคนที่อยู่ภายในอาณาเขตได้แหละครับคืออีกาเนี่ยจะอยู่นอกอาณาเขตใช่ไหมครับส่วนคนอยู่ในอาณาเขตเนี่ยเขาก็จะทำการสลับตำแหน่งคนกับอีกานะแต่สำหรับแผนนี้เนี่ยพวกเขาเองก็บอกว่าไม่ได้ถึงกับมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่ามันจะใช้ได้ผลได้ดีสักแค่ไหนครับเพราะระดับราชาคำสาปเนี่ยพอมีการกาอาณาเขตออกมาครับผมเออคนที่อยู่ภายในอาณาเขตของสุคุนะเนี่ย มันก็สุ่มเสี่ยงที่จะโดนฟันโดนสับเละเทะตุ้มเป๊ะใช่ไหมเมเมบอกกับโทโดครับว่าเนื่องจากตัวโทโดเนี่ยจะอยู่นอกขอบเขตของอาณาเขตสุคุนะใช่ไหมครับเพราะนั้นถ้าโทโดจะใช้อาคมเนี่ยตัวโทโดนั้นต้องขยายระยะขอบเขตในการใช้อาคมอย่างมากเลยนะครับตัวโทโดเนี่ยจะทำได้จริงๆหรือเปล่านะโทโดก็บอกว่าเขาเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าจะทำได้สำเร็จไหมนะแต่มันก็ต้องลองดูครับซึ่งแผนการนี้เนี่ยโทโดเองตั้งใจที่จะไม่ให้ยูจิรู้แผนนี้ซะด้วยครับเพราะยูจิแล้วก็สุคุนะเนี่ยเคยเป็นสองวิญญาณในร่างเดียวกันมาก่อนครับถึงแม้ว่าจะเป็นอดีตไปแล้วก็ตามทีครับแต่ว่ามันอาจจะมีความเชื่อมโยงอะไรกันบางอย่างก็ได้ครับถ้าเกิดว่ายูจิรู้แผนนี้เนี่ยแผนนี้เนี่ยอาจจะรั่วไหลไปยังสุคุนะโดยที่ตัวยูจิไม่รู้ตัวก็เป็นได้ครับตอนนี้ก็มีคำอธิบายเสริมครับว่าการที่โทโดไม่สามารถย้ายยูจิและโจโซออกมาจากอาณาเขตของสุคุนะได้เนี่ยครับผมนั่นก็เป็นเพราะว่าทั้งโจโซแล้วก็ยูจินั้นอยู่บริเวณกึ่งกลางของอาณาเขตนั่นเองครับแหมก็น่าจะเป็นระยะที่มันไกลเกินความสามารถของโทโดที่จะช่วยเหลือคนพวกนี้ได้อะไรประมาณนั้นนะนะกลับมาที่ปัจจุบันครับตอนนี้โทโดกับยูจิได้พบเจอหน้ากันแล้วครับโดยโทโดก็มีการกล่าวขอโทษยูจิ sorry นะ my brother นะที่ไม่ได้บอกแผนนายไปนะแต่ว่าการทำแบบนี้เนี่ยคนอื่นๆเขาก็น่าจะโอเคกันตามนี้นั่นแหละนะโอเคครับผมแล้วแล้วครับตอนนี้ทั้งยูจิแล้วก็โทโดครับกำลังที่จะร่วมมือกันมาเผชิญหน้ากับสุคุนะนั่นเองครับซึ่งโทโดครับก็กำลังจะเอาผ้าที่มันพันมือที่ด้วนอยู่เนี่ยครับผมออกมาครับผมนะก็ไม่รู้ว่ามันมีอะไรซ่อนอยู่ในมือที่มันขาดไปแล้วกันแน่นะ อาจจะมีทีเด็ดอะไรก็ไม่รู้ละมั้งเนี่ยยังไงก็ต้องไปรอดูกันในตอนหน้าอีกทีนึงแล้วกันเนี่ยผมถึงแม้ว่ามันจะเป็นสถานการณ์ที่สิ้นหวังแต่ยูจิก็ยังไม่หมดหวังครับผมยังพร้อมที่จะเผชิญหน้าต่อสู้เพื่อที่จะโค่นล้มราชาคำสาปให้ได้ต่อไปครับขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะและนอกจากนี้ครับเพื่อนๆยังสามารถสนับสนุนอุดหนุนเพจเราได้อีกหนึ่งช่องทางในการซื้อหมูเค็มหมูฝอยที่เพจเราขายนั่นเองครับก็ tie-in เองขายเองนักเลงพอครับถุงละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทซื้อสามถุงส่งฟรีไปเลยจ้าอร่อยแท้แน่นอนครับเพราะว่าเราคัดมาให้แล้วนะยังไงก็ฝากอุดหนุนด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ